ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นคืออะไรนะคะ ค่าของโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ใด ๆ จะมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง ผลรวมของความน่าจะเป็นของทุกเหตุการณ์ที่เป็นไปได้จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ กฎการบวกนะคะ ใช้กับ หนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ โดยค่าของโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ A หรือ B จะเท่ากับผลบวกของโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ โดยคำว่าหรือจะแทนด้วยบวกค่ะ ผลการคูณนะคะ ใช้กับเหตุการณ์ต่างๆ ที่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ A และ B พร้อมกันจะเท่ากับผลคูณของโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ โดยคำว่าและจะแทนด้วยคูณค่ะ การคำนวณค่า chi-square นะคะ มีอยู่ สอง สูตรค่ะ สูตรที่ หนึ่ง ใช้ในกรณีที่มีลักษณะ หรือคลาสสองลักษณะค่ะ สูตรที่ สอง ใช้ในกรณีที่มีลักษณะ หรือคลาสมากกว่า สอง ลักษณะค่ะ สรุปผลการทดสอบด้วย chi-square นะคะ กรณีที่ หนึ่ง ค่า chi-square คำนวณที่มีค่ามากกว่าค่า chi-square ของตาราง ที่ความน่าจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า จะสรุปได้ว่าผลการทดสอบไม่แตกต่างจากทฤษฎีค่ะ หรือแตกต่างจากค่าทางทฤษฎีอย่างไม่มีนัยสำคัญค่ะ กรณีที่ สอง นะคะ ค่า chi-square คำนวณมีค่ามากกว่าค่า chi-square ของตารางที่ความน่าจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า แต่น้อยกว่าความน่าจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จะสรุปได้ว่าผลการทดลองแตกต่างจากค่าทฤษฎีอย่างมีนัยสำคัญค่ะ กรณีที่ สาม นะคะ ค่า chi-square คำนวณมีค่ามากกว่าค่า chi-square ของตารางที่ความน่าจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จะสรุปได้ว่าผลการทดลองแตกต่างจากค่าทฤษฎีอย่างมีนัยสำคัญยิ่งค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ